สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บอสแคสอาจารย์แทน อายุรศาสตร์แพทย์จีน ง่ายนิดเดียว วันนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ ของโรคไข้หวัดทางการแพทย์แผนจีน ใน อี พี ที่สามนี้นะคะ เราจะมาพูดกันในส่วนของไข้หวัดที่เกิดจากร่างกายพร่องอ่อนแอ หรือถี่ซือก่านเม่าค่ะ กลุ่มอาการไข้หวัดที่เกิดจากความพร่องของร่างกาย สามารถแบ่งได้เป็นสองชนิดคือ หนึ่ง เกิดจากชี่พร่อง หรือชี่ซือก่านเม่า สอง เกิดจากอินพร่อง หรืออินซือก่านเม่า ค่ะ เรามาดูที่ตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ นั่นก็คือไข้หวัดที่เกิดจากชี่พร่อง หรือภาษาจีนเรียกว่าชี่ซีก่านเม่า อาการทางคลินิกค่ะ คนไข้มีอาการแสดงออกของชี่พร่อง คือร่างกายอ่อนแอ ไม่มีชีวิตชีวา ดูไม่สดชื่น หายใจสั้น ไม่ค่อยอยากพูดจา ซึม ชีพจรไม่มีแรง และได้รับเสียชี่จากภายนอกมากระทำต่อร่างกาย ทำให้เกิดอาการไข้หวัด ไข้ ไอ คัดจมูก น้ำมูกไหล นะคะ ส่วนใหญ่เป็นน้ำมูกใส กลไกการเกิดโรค เกิดจากคนไข้มีร่างกายอ่อนแอ หรือพร่อง ทำให้บริเวณเปี่ยวและเว่ยอ่อนแอ ทำให้ลมเย็นมากระทำต่อร่างกายได้ง่าย ร่างกายไม่สามารถขจัดเสียชี่ออกไปได้ หลักการรักษา บำรุงชี่ ขจัดเปี่ยว ตำรับยา ตำรับยาหลักเลือกใช้ ตำรับเซินซูอิน ในตำรับยาเซินซูอินประกอบไปด้วยยาเหลินเซิน จื่อซูเย่ เก๋อเกิน เชียนหู ปั้นเซี่ย ฝูหลิง เฉินผี เจ๋อเกิ่ง จื่อเชี่ยว มู่เซียง จูฮัว จูหงค่ะ ขออภัยนะคะ ไม่ใช่จูฮัว เซิงเจียง และต้าจ่าว สรรพคุณหลักของตำรับ บำรุงชี่ ขจัดเปี่ยว กระจายชี่ปอด ขจัดเสมหะ ถ้าเราพบผู้ป่วยกลุ่มอาการไข้หวัดจากชี่พร่อง ใช้ตำรับนี้ไปเพิ่มลดตัวยาได้ หรือถ้าอาการไข้หวัดไม่หลงเหลือแล้ว เหลือแต่อาการชี่พร่อง เราสามารถเลือกใช้ตำรับยู่ผิงเฟิงซานต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ในตำรับยายู่ผิงเฟิงซานประกอบด้วยยาสามตัว คือ หวงฉี ป๋ายจู ฝางเฟิง โดยตำรับนี้นะคะใช้บ่อยทางคลินิก จะช่วยบำรุงชี่ ผนึกกั้นเปี่ยวเว่ยให้เสถียร ร่างกายช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพิ่มภูมิต้านทาน และก็คนไข้ก็จะไม่เป็นไข้หวัดง่าย ในประเทศจีนนะคะ ใช้ตำรับยายู่ผิงเฟิงซานนะคะ ในการเพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายนะคะ ในคนแก่หรือคนที่เป็นหวัดง่ายก็แนะนำให้ใช้ตำรับนี้ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ไข้หวัดที่เกิดจากร่างกายพร่องชนิดที่สอง คือไข้หวัดที่เกิดจากอินพร่องหรืออินซีกาดเมา อาการทางคลินิก ผู้ป่วยมีพื้นฐานอินพร่องเป็นหลักอยู่แล้ว คือมีอาการคอแห้ง ปากแห้ง ลิ้นแดง ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อน ฝ้าน้อย ชีพจรละเอียดเร็วหรือซี่ซั่ว และมีเสียชี่นะคะ หรือลมมากระทำต่อร่างกาย ทำให้เกิดอาการไข้หวัด กลุ่มอาการนี้นะคะ พบได้บ่อยทางคลินิก พบในกรณีคนไข้ที่เจ็บป่วยมานาน มีร่างกายอ่อนแอค่ะ หลักการเปี้ยนเจิ้งมีสองประเด็นคือ หนึ่ง มีอาการแสดงออกของกลุ่มอาการไข้หวัด คือไข้ไอ นะคะ คัดจมูกน้ำมูกไหล สอง มีอาการแสดงออกของภาวะอินพร่อง คือปากแดงลิ้นแดงนะคะ ฝ่ามือฝ่าเท้าร้อนนะคะอ่าแล้วก็มีอาการคอแห้งนะคะ ชีพจรเลอ่าชีพจรละเอียดเร็วนะคะ กลไกการเกิดโรค ร่างกายมีภาวะอินพร่อง ของเหลวในร่างกายลดลง มีเสียชี่ที่เป็นลม หรือความร้อนมากระทำต่อร่างกาย ทำให้เว่ยชี่บริเวณเปี่ยวขาดสมดุล การรักษานะคะ เสริมอินขจัดเปี่ยว ตำรับยา เลือกใช้เจียเจียนเวยหลัวทางนะคะ บางคนอาจจะเรียกเวยรั่วทางก็ได้นะคะ ตัวยาประกอบด้วย ป๋ายเวย ยู่จู ชงป๋าย เจี๋ยเกิ่ง โต้ฉือ ปั้วเหอ กานฉ่าว และต้าจ่าว ตัวป๋ายเวยและยู่จูนะคะ มีสรรพคุณเสริมอินขจัดความร้อน ชงป๋ายโต้ฉือปั้วเหอ มีสรรพคุณขจัดเปี่ยว เจี๋ยเกิ่ง มีสรรพคุณสลายเสมหะ ระงับอาการเจ็บคอ การฉ่าวมีสรรพคุณช่วยปรับสมดุลตำรับนะคะ การเพิ่มลดตัวยา หนึ่ง ถ้าอินพร่องมาก เพิ่มยาที่มีสรรพคุณในการเสริมอิน เพิ่มของเหลวในร่างกาย เช่น ซาเซิน ไม้ตง สวนเซิน และก็เก๋อเกิน สอง ถ้ามีอาการร้อนพองชัดเจน เพิ่มยาที่มีสรรพคุณเสริมอิน ขจัดความร้อนพอง เช่น ตี้กู่ผี ชิงเฮา เฉียนฉายหู และก็หูหวงเหลียน กุยป่าน เปียเจีย เป็นต้น ค่ะ ในส่วนของไข้หวัดที่เกิดจากร่างกายพองอ่อนแอ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อ่า หลังจากนี้นะคะ อาจารย์แทนก็ขอยกตัวอย่างเป็นเคสผู้ป่วยง่ายๆนะคะ ให้กับท่านที่สนใจหรือนักศึกษาที่รับฟังมาจนจบนี้นะคะ ได้ลองวิเคราะห์กันดูนะคะอ่ะคนไข้นะคะเป็นเพศชายค่ะ อายุ สี่สิบ ปี มีอาการตัวร้อน ไอ รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวมา สอง วัน มีน้ำมูกใส คัดจมูก กลัวลมเล็กน้อย กลัวลมหนาว แล้วก็กลัวหนาวเล็กน้อยนะคะ มีอาการเจ็บคอปากแห้งกระหายน้ำบ้างนะคะ มีเสมหะขาวเหนียว เบื่ออาหาร ฝ้าเหลืองบาง ชุ่มชื้น ชีพจรลอยเร็ว ค่ะ จากอาการต่างๆที่เราฟังมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะสรุปอาการวิเคราะห์โรคดังนี้นะคะ หนึ่ง เราสามารถวินิจฉัยว่าเป็นโรคไข้หวัดทางการแพทย์แผนจีนได้ เพราะคนไข้มีอาการหลักคือตัวร้อน ไอ ไม่สบายเนื้อสบายตัวมา สอง วัน ค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องมาแยกวิเคราะห์กลุ่มอาการนะคะ เพื่อให้การรักษานะคะ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูว่าคนไข้มีอาการอย่างอื่นอะไรบ้าง ที่เราเห็นเป็นประเด็นหลักๆคือเจ็บคอ ปากแห้งนะคะ กลัวลมเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายกันกับอะไรคะ โรคไข้หวัดที่เกิดจากลมร้อน หรือเฟิงเย่อ感冒แต่ก่อนที่เราจะสรุปวินิจฉัยรักษานะคะ เราก็ต้องมาแยกอีกว่าอะไรคะ ระหว่างเฟิงเย่อ感冒นะคะ หรือไข้หวัดที่เกิดจากลมร้อนกับไข้หวัดที่เกิดจากความร้อนอบอ้าวและความชื้นเนี่ย อันไหนเป็นมันน่าจะเป็นมากกว่ากันนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าอ่ะเขาเจ็บคอนี่เขามีอาการท้องอืดคลื่นเหียดอาเจียน มีความชื้นร่วมด้วยไหมนะคะ เราก็มาดูในอาการของคนไข้ก็คือไม่มีเนาะ และอีกประเด็นหนึ่งที่เอามาไว้แยกระหว่างเฟิงเย่อ感冒กับ暑湿感冒นั่นก็คือมีอาการกระหายน้ำหรือไม่กระหายน้ำ ในเคสนี้นะคะ คนไข้มีอาการกระหายน้ำนะคะ เนาะ แล้วก็บวกกับชีพจรก็เป็นรอยเร็ว ไม่ใช่เป็นชีพจรหรูนะคะ ดังนั้นเราสามารถวินิจฉัยในเคสนี้ได้ว่าเป็นโรคไข้หวัดนะคะ กลุ่มอาการคือไข้หวัดที่เกิดจากลมร้อนหรือเฟิงเย่อ感冒การรักษานะคะ จริงๆในหนังสือนะคะ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองตำรับคืออินเชี่ยวสารกับอะไรคะจำได้ไหม อีกตำรับหนึ่งนะคะ นั่นก็คือชงฉือเจี๋ยเกิ่งทางนะคะ ทุกท่านสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอินเชี่ยวสารหรือชงฉือเจี๋ยเกิงทางนะคะเนาะแต่ในเคสนี้อาจารย์แทนขอเลือกใช้เป็นอินเชี่ยวสารนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จบกันแล้วนะคะในส่วนของโรคไข้หวัดทางการแพทย์แผนจีนหรือ感冒病นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ฟังมาจนจบคลิปนี้ และก็ฟังมาจนจบทั้ง สาม EP ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้อาจารย์แทนก็ขออภัยมาด้วย ถ้าเกิดมีการผิดพลาดหยุดนาน อ่านไม่ไม่ไม่ตรงจังหวะอะไรนะคะ แล้วก็เสียงอาจจะไม่ได้ไพเราะมาก ก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วย ค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปแล้ว ขอบคุณค่ะ